อุ้ยปลาขาวก็ลงแหม
ปลาขาวกระโดดครับผม
ดูลูกพี่
นี่ครับ
ไม่ล่ะ
นี่ครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน น่าจะเป็นปลาดุกนะครับ นี่ครับ โอ้ยปลาดุกสวยๆเลยครับ แบนสวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ออกหมายนะครับ หมายก็ เป็นหมายหลิวตันนะครับ หลังโรงเรียนวัดเขียนนะครับ เมื่อกี้เห็นมันคูกันอยู่ต้นนี้ครับต้น แต่ไม่รู้หลิวตันหรือเปล่าครับ แต่เสียงเหมือนไอ้หลิวตันเลยครับ ผมจำเสียงได้ครับ ก็เดี๋ยวดูหมายนะครับ หมายก็ที่ ข้าวมันสุกนะครับ นกพิราบก็ลงเต็มนะครับ อยู่ลงอยู่ครับ แต่ว่ามันลงมามัน โดดออกครับ โอ้ย ไม่ติดครับผม นี่ครับที่ปีกมาจากต้นที่ว่า เทินเขาอยู่นู่นครับ ที่ปีกลงมาครับ คูคูครับ มีตัวหลิวตัวเดียวครับที่คู นอกนั้นตัวอื่นเข้าตั้งหลายตัวแต่ว่าไม่คูนะครับ นี่ครับ จะติดก็ไม่ติดครับ สงสัยมีคนมาใส่บ่อยครับก็เลยตื่นตื่นไงไม่รู้ คูแบบตื่นตื่นครับ เดี๋ยวเก็บนกกันนะครับ ก็เก็บมาแล้วครับผม นี่ครับ ตอนแรกใส่อยู่นี่ครับ ต้นมะม่วงคู่นี่ครับ อันนี้ มันไม่เข้าครับ มันไปอยู่เทิร์นเก่าครับนู่นครับ อยู่ตรงโพนนู่นครับเลยต้นมะม่วงไปครับ ผมไปใส่อยู่ตรง กันแทนะครับ ลงมาครับผมแต่ว่ามัน รู้มันเดินยังไงมันมันเหมือนมันกลัวๆครับเหมือน เคยโดนบ่วงไงไม่รู้ครับ มันลงมามันก็ ตื่นตื่นยังไงไม่รู้ครับคูอยู่ครับแต่ว่ามันตื่นตื่น ไม่กล้า เดินครับคูอยู่กับที่ครับ พอไปหานกต่อนกต่อ ทำท่าจะตีมันกระโดดออกครับผม ตามในคลิปเลยครับ อุ้ยเสียดายครับหลิวตันด้วยครับ ตัวอื่นก็มาลงหลายตัวครับ แต่ว่าไม่เดินครับ ไม่คูครับ คูแต่หลิวตันครับผม นี่ครับก็เก็บมาแล้วครับ มันก็นี่ครับมาข้างป่าคืนนะครับ ที่นอนมันอยู่ข้างป่านี่ครับ นะครับ คนก็ มาเกี่ยวหญ้ากันเต็มนะครับ ผมก็เลย เก็บออกมาครับ ครับ จะติดก็ไม่ติดครับผม แถมไม่ ตัวดันบ่วงหายอีกครับ <laughs> นี่ครับ ตัวดันบ่วง หายครับ ไม่รู้ตกอยู่ตรงไหนครับ หาไม่เจอเลยครับ ไม่รู้ตกอยู่ตรงไหน เดินหาตั้งนานครับ ไม่เจอครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ เสียดายไอ้หลิวครับ จะติดก็ไม่ติดครับ ครับผม คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ